เกมเริ่มครับเป็นทั้งฝั่งบางกอกอยู่ในชุดดำนะครับ ธนพงษ์บุญทัพ ให้มาครับอาปิสหันหน้าจ่ายมาจังหวะนี้วอชิงตันได้ยิงแต่ยิงไม่เต็มเท้าครับก้องภพตัดมาได้แล้วทำชิ่งเร็วอาปิสให้มาที่วอชิงตัน วอชิงตันมีธนนัทครับแต่เปิดเร็วจังหวะนี้แล้ววัชรินทร์ ฉลับออกหลังครับเสียเตะมุมครับบางกอก FC คือถ้าวัดเรื่องดีกรีเนี่ยสุปวีไม่ได้เป็นรองนะครับ ชวาเบ้ครับทุ่มมาพดุงศักดิ์วนแล้วโดนเหนียวอ้าวเรียกฟาวได้ครับลูกนี้โอ้โหแล้วไม่เสียฟาวระยะนี่มีโอกาสวิชยะหยอดเข้าไปเสาแรกมงสกัดมาแถว2ได้โอกาสยิงพัทรพงษ์แล้วเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับโอ้โหหวดสวนตูมเดียวเข้าไปเลยครับพัทรพงษ์คำสุข กองภพให้มาจังหวะนี้ อาปิสพยายามเอาบอลลงครับมีเอเลียสเข้ามาช่วยอาปิสตักกลับเข้าไปตัวไกลแล้วได้แปดโอ้ชนเสาลูกนี้วราวุธยัดมาตรงกลางแล้วไม่มีธงลูกนี้กายโยโซ่หลุดเดียวแตะจังหวะนี้แล้วโดนรวบผู้ตัดสิน เดี๋ยวธงก่อนดูธงก่อนมีลุ้นถึงใบแดงนะครับโอ้แต่เป็นช่วง <laughs> เต็มตัวพดุงศักดิ์กลับมาที่ชาริลชัปปุยครับ ให้กลับมาที่พดุงศักดิ์อีกครั้งหันหน้าได้แล้วครับพดุงศักดิ์เปิดเข้ามามาคัสซาเบอร์ได้โมงไม่โดนโอ้โหลูกนี้ ให้มาครับจังหวะนี้มาคัสซาเบอร์ตามไปฝืนแล้วเล่นมาสวนเลยครับพดุงศักดิ์มีดูดูเติมขึ้นมาแล้วบอลให้มาที่ดูดูหลุดเข้าเขตโทษครับดูดูหลุดเดี่ยวแต่บอลมันแรงไปนิดนึงจิ้มจังหวะนี้โอ้โหชมพัฒน์บุญเลิศออกมาปัดได้ครับ อ้าวแล้วตัดกลับมาตีเสมอเลยครับลูกนี้โอ้โหพัทยาครับได้ประตู 1-1 ครับจากเตะมุม
นะครับลูกเตะมุมเปิดมาเสาแรก โอ้โหตวัดยิงเข้าไปเลยครับ
วราวุธโมทิมพาไปเองออกมาซ้ายสุปวีต้องแต่งนิดนึงครับ จะให้กับอาไต้นี้ต้องเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับลูกนี้ แล้วจบ 90 นาทีเลยครับโอ้ไม่ให้เล่นเทิร์นนี้ครับผู้ตัดสินเป่าเลยครับก็จบเกมบางกอก FC เสมอกับพัทยายูไนเต็ดไป1-1ครับหมดเวลาแล้วครับวันนี้ผมและคุณณัฐวุฒิใจธรรมนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าแล้วก็ไปชมไฮไลท์ของเกมนี้กันด้วยครับ